สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็สายๆวันอังคารนะครับเนาะ คลิปนี้จะวางแนวทางของฮานอยนะครับ ให้ เอฟ ซี ที่เป็นของฮานอยนะครับ ส่วนช่วงเช้าๆก็ลงแนวทางของ รัฐบาลไทยไปแล้วนะครับ ของพี่ชัยเจดีใครเป็นของรัฐบาลไทยก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ ชอบก็หยิบจับหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเนาะ พี่ชัยเจดีวันนี้มั่นใจมาก เข้าไปดูได้เลยครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ส่วนจุดนี้เป็นของฮานอยนะครับฮานอยคอฮานอยนะครับเนาะมีทุกวันนะครับคอฮานอย ใครที่เป็นคอฮานอยนะครับ ชอบแนวทางนะครับเนาะ บางทีวันไหนผมไม่ได้ลงคลิปติดเวลาเออติดธุระติดธุระไม่มีเวลาอะไรประมาณนี้ แอดไลน์ผมไว้ได้เลยนะครับเนาะ ไลน์มาขอได้เลย ถ้าประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้วไม่เห็นแนวทางเลย ไลน์มาขอส่วนตัวได้เลยนะครับเนาะ แต่ถ้าวันนี้ผมลงคลิป แต่ไม่เห็นไม่ดิ้งไม่อะไรก็กดติดตามไว้นะครับเนาะกดติดตามไว้ หรือถ้าไม่เห็นอะไรก็แล้วแต่ ก็ทักมาขอส่วนตัวได้นะครับเนาะผมส่งให้ แต่ถ้าผมอัดคลิปก็ส่งเป็นคลิปให้นะครับเอาเป็นว่ารู้กันนะครับเนาะแต่ถ้าวันไหนไม่ได้อัดคลิปลงในช่องชุมชนไปก็ ลงเป็นแผ่นกระดาษสีฟ้าๆให้เหมือนเดิมนะครับเนาะ แอดไลน์ส่วนตัวไว้นะครับเนาะแอดไว้ ผมไม่มีกลุ่มนะครับเนาะไม่มีกลุ่ม ถ้าวันไหนมีเวลาคลิปก็ลงช่องชุมชนอย่างเดียว ลงช่องชุมชนก็เห็นนะครับเนาะใครกดติดตามไว้ครับเนาะแนะนำให้กดติดตามนะครับ ถ้าใคร ชอบแนวทางนะครับเนาะ กดติดตามไว้ เห็นแน่นอนนะครับเนาะถึงไม่ได้อัดคลิปผมลงช่องชุมชน เลื่อนไปเลื่อนมายังไงก็เจอนะครับ เลื่อนไปเลื่อนมาเจอแน่นอน ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็วันนี้ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็คลิปพา ชมธรรมชาติสวยๆบ้านเราเหมือนเดิมนะครับเนาะพาน้องนนท์มาไหว้เสด็จพ่อรอห้าแล้วก็มา ปั่นจักรยานออกกำลังกายที่ป้อมพระจุลนะครับชมธรรมชาติสวยๆนะครับเนาะตอนเย็นๆแดดร่มลมตกนะครับ ก็ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิมนะครับเหมือนทุกครั้งทุกคลิป เน้นไปที่แนวทางนะครับเนาะ แนวทางก็ย้ำนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น แนวทางมีเข้ามีหลุดมีถูกมีผิดเข้ากันไปเหมือนเดิมนะครับ เป็นเพียงการคาดคะเนนะครับเนาะ ถูกผิดเป็นเรื่องของสูตรนะครับเนาะถ้าชอบค่อยลงทุนไม่ชอบก็ข้ามไปเหมือนเดิม หรือเปรียบเทียบก็ได้ว่าตัวเองหาได้มาแล้วตัวเองทำได้ประมาณนี้ ว่าดูมันชาวบ้านชาวช่องเขาไหม ถ้าเหมือนค่อยจัดนะครับเนาะถ้าเหมือนมีน้ำหนักก็ค่อยจัด ไม่เหมือนก็ข้ามไปนะครับเนาะรอวันต่อไปนะครับ ฮานอยมีทุกวันนะครับเนาะไม่ต้องใจร้อนนะครับเนาะใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับเนาะ ศึกเล็กศึกเงินร้อยเงินพันนะครับเนาะค่าเวลานะครับเนาะ ก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนนะครับ เมื่อวานสองตัวล่างห้าห้า สามตัวบนก็หนึ่งเก้าเจ็ดนะครับ เปิดหัวมาก็ลางไม่ดีครับเนาะเบิ้ลใส่เลย เขารู้ว่าเราไม่ชอบเลขเบิ้ลครับเนาะลางไม่ค่อยดีห้าห้ากับหนึ่งเก้าเจ็ด ห้าห้าก็ไม่มีนะครับเนาะหนึ่งเก้าเจ็ดเราก็ไม่มีเก้าไม่มีสักตัวเลย มาที่รอบหกโมงนะครับ รอบหกโมง สองตัวล่างก็สองศูนย์ สามตัวบนก็เจ็ดเก้าแปดเก้าเดือนดีนะครับเนาะ รอบแรกก็เก้าเจ็ดรอบหกโมงก็เก้าแปดนะครับเดือนดีมาก สองศูนย์กับเจ็ดเก้าแปดนะครับ สองศูนย์เราก็ไม่มีนะครับมีแต่สองหนึ่งหนึ่งสองเกินไปแต้มหนึ่งนะครับ ส่วนเก้าแปดเราก็ไม่มีเหมือนเดิมนะครับเนาะเก้าไม่มีซักตัวเลยเก้า ห่างไกลความเจริญมากครับเมื่อวานครับเนาะ ก็มาที่รอบหนึ่งทุ่มนะครับรอบ วี ไอ พี ที่หลายคนเรียกกันนะครับ สองตัวล่างก็หนึ่งศูนย์ สามตัวบนก็สามสามสองนะครับ หนึ่งศูนย์กับสามสามสอง หนึ่งศูนย์เราก็ไม่มีนะครับเนาะเรามีแต่หนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ไม่มีเลย ส่วนสามสองเราก็ไม่มีเช่นกันนะครับเสียดายมาก เรามีแต่สามหนึ่งเฉียดไปเฉียดมานะครับเนาะหัวใจจะวายครับเนาะ หลุนไม่ขึ้นเลยเมื่อวาน หลุนไม่ขึ้นเลยเมื่อวานก็หงายหลังไปครับเนาะจะเข้าการติดต่อกันหลายวันเมื่อวานก็พลาดท่าไปนะครับวันนี้ก็ลุ้นกันใหม่นะครับเนาะจะเป็นยังไงจะแก้มือได้ไหม จะยิ่งแก้หรือว่ายิ่งยุ่งนะครับเนาะก็ลุ้นไปด้วยกัน ก็ ลาวพัฒนาก็เหมือนกันครับเนาะต่อที่ลาวพัฒนาก็ไม่เข้าเมื่อวานครับเนาะ เด่นหกเด่นเจ็ดพี่เขากอดคอกันมาเฉยเลยนะครับ เมื่อวานไม่มีโชคนะครับเนาะ ทั้งคอฮานอยทั้งคอตำลาวเลย วันนี้ก็สรุปจดๆไว้นะครับสรุปจดสรุปแคปก่อนเราแคปเหมือนเดิม วันนี้เด่นสองรองห้านะครับเนาะเด่นสองเด่นห้า จับคู่ก็สองสามสองห้า สองเจ็ดห้าสาม ห้าสี่ห้าเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดสี่ ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่นสองเด่นห้าจับคู่สองสามสองห้า สองเจ็ดห้าสาม ห้าสี่ห้าเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดสี่ แปดคู่นะครับเนาะ แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่สองเจ็ดสองห้าแล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ สองเจ็ดสองห้าห้าเจ็ดสามคู่ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม ก็มีสามสองเจ็ด สามสองห้า สามห้าเจ็ด สามห้าสี่นะครับสี่ชุด สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่สามสองเจ็ด สามสองห้า แล้วก็สามห้าเจ็ดนะครับเน้นในสามชุด ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้วันอังคารนะครับเนาะที่สิบแปด กุมภาพันธ์ปีหกแปดนะครับ ทั้งชุดสองตัวสามตัวนะครับเนาะขอฮานอย ถ้าชอบก็จัดนะครับเนาะลงทุนได้เลย วันนี้ดูที่จะเป็นยังไงจะแก้มือได้ไหมหรือว่าจะยิ่งแก้หรือยิ่งยุ่งนะครับเนาะก็ลุ้นไปด้วยกัน นี่วันอังคาร ลุ้นนะครับเนาะลุ้น วันก็เฉียดไปเฉียดมาเฉียดหน้าเฉียดหลังนะครับเนาะ โปเจให้หน่อยก็ไม่ได้นะครับเนาะวันไม่มีโชคจะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะวันไม่มีโชค วันมีโชคเนาะเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะครับเนาะวันมีโชค ถูกหวยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเนาะต้องมีโชคพอสมควรนะครับถูกหวย ต้องคนมีโชคพอสมควร อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิปสำหรับคนงบน้อยนะครับสำหรับคนงบน้อย อยากลุ้นกับเขาแต่งบน้อยก็ตัวเน้นนะครับที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟุกเข้าครับเนาะ วันนี้มีสอง เจ็ด สอง ห้าแล้วก็ห้า เจ็ด สอง เจ็ด สอง ห้า ห้า เจ็ดนะครับสามคู่ ชอบที่สุดในวันนี้นะครับ ชอบทุกคู่นะครับแต่ชอบที่สุดคือสามคู่นี้ เราสำเนียนให้สามคู่ครับเนาะมันจะเป็นนอยลาวไทยนะครับเน้นให้สามคู่ทั้งนั้นนะครับเนาะ ถูกไปถูกว่ากันไปครับเนาะว่า ถูกไปถูกก็ว่าไปตามสูตรนะครับก็ประมาณนี้แต่ถ้าไม่ชอบที่บ่าวสามเน้นให้ก็เลือกคู่อื่นได้เลยครับเนาะไม่ชอบสอง เจ็ด สอง ห้าแล้วก็ห้า เจ็ด ชอบสาม ห้าในฝ่าออกบ่อยห้า สี่ก็ออกบ่อยจัดไปนะครับเนาะจัดไปไม่ว่ากันครับเนาะ คนเราชอบไม่เหมือนกันว่ากันไม่ได้นะครับเนาะว่ากันไม่ได้ต่างคนต่างชอบนะครับเนาะ แต่ส่วนใหญ่หวยมันจะออกตัวที่เราไม่ค่อยชอบนะครับเนาะส่วนใหญ่ ตัวที่เราไม่ค่อยชอบจะออกดีจังครับเนาะส่วนใหญ่ สวนทางเราเรื่อยนะครับเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับเนาะแต่ถ้าไม่มีตัวชอบก็ข้ามไปก่อนครับเนาะไม่ต้องใจร้อนใจเย็นๆรอวันพรุ่งนี้นะครับเนาะรอวันพรุ่งนี้ ก็ฝากไว้ที่นี้นะครับทุกคนทุกคนเฮงๆรวยๆครับเนาะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ